ระดับออกซิเจนในเลือดนะครับอันดับแรกนะครับเรากดปุ่ม เม็ดมะยมตรงนี้1ทีนะครับแล้วก็เลื่อนดูมันจะมีฟีเจอร์ตรงนี้ฮะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DAONUEA Channel นะครับวันนี้มาพูดถึงนาฬิกา Apple Watch นะครับหรือนาฬิกาอัจฉริยะนะครับจะมีฟังก์ชันหรือฟีเจอร์หนึ่งนั่นก็คือ การวัดออกซิเจนในเลือดนะครับนั่นก็คือจะสอดคล้องกับสถานการณ์โควิด -19 ณ ปัจจุบันนี้นะครับซึ่งมีความสำคัญมากๆนะครับสาวก Apple หรือว่าใครใช้นาฬิกาที่สามารถวัดออกซิเจนในเลือดได้นั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับแล้วในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับจากนาฬิกา Apple Watch Series 6 นะครับมันทำอย่างไรคราวนี้นะครับออกซิเจนในเลือดมันคืออะไรล่ะครับออกซิเจนในเลือดนะครับนั่นก็คือระดับออกซิเจนในเลือดของคุณนะครับ
Okay.
แสดงถึงเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนนะครับที่เซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับสามารถนำออกจากปอดไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายได้นะครับการทราบว่าเลือดของคุณนะครับสามารถทำหน้าที่ที่สำคัญได้ดีเพียงใดนะครับจะช่วยให้คุณนั้นนะครับเข้าใจถึงสุขภาพโดยรวมของคุณได้นะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันเลยนะครับว่า ออกซิเจนในเลือดนะครับ มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็การใช้งานแบบไหนนะครับโอเคไปชมกันครับนะครับคราวนี้วิธีการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับซึ่งผมใช้ Apple Watch Series 6 นะครับอันดับแรกนะครับเราควรที่จะวางแขนนะครับให้วางราบกับโต๊ะหรือวางราบกับพื้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็อยู่ให้นิ่งที่สุดนะครับลำดับต่อไปนะครับเราก็เปิดแอปขึ้นมานะครับโดยกดเม็ดมะยม1ครั้งนะครับมันก็จะขึ้นแอปแบบนี้นะครับเราก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับไอตัวกลมๆนะครับวนๆแบบนี้เลยนะครับกดไป1ทีครับ จากนั้นนะครับเรากดเริ่มนะครับอันนี้เป็นแอปหรือเป็นฟีเจอร์ของการวัดออกซิเจนในเลือดแล้วนะครับกดเริ่มครับจำนวน15วินาทีแล้วอยู่ให้นิ่งที่สุดนะครับพร้อมนะครับ1 2เริ่มครับ โอเคครับผมก็จะได้ 99% นะครับก็ยังถือว่าเป็นค่าที่ปกตินะครับผมโอเคครับกดเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับผมในการวัดระดับออกซิเจนในเลือดนะครับผ่าน Apple Watch Series 6 นะครับจะทำให้เรานั้นนะครับรู้สึกสบายใจในระดับหนึ่งเลยนะครับว่าเรามีค่าออกซิเจนในเลือดนั้นปกติหรือไม่นะครับ ซึ่งค่าปกตินะครับจะอยู่ที่ 95% ไปจนถึง 100% นะครับถ้าหากท่านใดวัดแล้วได้น้อยกว่า 95% ซึ่งบางท่านได้ 70% 80% แบบนี้นะครับก็ลองไปปรึกษาแพทย์ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับผมไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ